สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Daddy's Tips ครับผม วันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการทำน้ำยาทำความสะอาดยาแนวดำๆเนี่ยได้อย่างง่ายดายนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการกันเลยนะครับ เรามาดูร่องกระเบื้องนี้นะครับ เราเอาผ้าถูมันก็ไม่ออกแล้วนะครับ การผสมน้ำยานะครับเบกกิ้งโซดาครึ่งถ้วย ใช้น้ำส้มสายชูนะครับ1ถ้วยตวง มันก็จะมีฟองฟูๆนิดนึง แล้วเราก็ใส่น้ำยาล้างจานลงไป3ปั๊ม คราวนี้เราปิดฝาแล้วเขย่าเลยครับผม ตอนจะใช้งานเราก็เจาะข้างบนขวด ให้มันเป็นรูเล็กๆอย่างนี้ก็พอนะครับ ตอนที่จะหยอดเนี่ยเราก็เขย่าเขย่าแล้วก็ค่อยหยอด ทิ้งไว้ประมาณ5นาทีแล้วเราก็เอาแปรงสีฟันมาขัด อันนี้แค่ถูๆมันก็ออกแล้วนะครับผม ถ้าเกิดว่าใครอยากให้กำลังใจผมทำได้ง่ายๆครับ แค่กดไลค์คลิปนี้กดแชร์คลิปนี้แล้วก็กด Subscribe ที่ช่อง Daddy Tip ด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผม นี่ก็ขาวขึ้นเยอะเลยนะครับ ผมก็หวังว่าน้ำยาสูตรนี้นะครับก็จะช่วยให้เพื่อนๆทำความสะอาดยาแนวได้อย่างสะดวกสบายเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับคลิปดีๆกับ Daddy Tip ครับสวัสดีครับ